สวัสดีค่ะเพื่อนๆ แม่ครัวหัวป่าฝีมือปลายจวัก หอมหอมเครื่องสมุนไพรไทยนะคะข่าตะไคร้ใบมะกรูด ต้มยำไก่ ทำบ้านน้องหอมถึงบ้านพี่ ไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนกัน ยังสรุปไม่ได้ค่ะว่าอะไรเกิดก่อนไข่กับไก่นี่ หอม สุดยอดต้มยำ ต้มยำน้ำใสหนูชอบชอบ ต้มยำปีกไก่ ต้มยำไก่ ต้มยำไก่ ยำยำไก่ต้ม ทำไข่พะโล้ไข่เยอะต้องจะป้าจะทำไข่พะโล้ ข้าวร้อนๆสักถ้วยไหมคะ ทำสลัดก่อนไม่จะทำสลัด จะกินสลัดซื้อผักสลัดมา สลัดบ้านเราก็กรอบกรอบเดี๋ยวจะทำสลัดสักถ้วยก่อน หอมหอม หอมมากต้มยำไก่ชอบไหม ชิมไหมคะ ชิมไหมชิมไหมใครหิวยกมือขึ้น